เคก็กล่าวสวัสดีด้วยครับผม Aizawa Yumi VRC Gaming ก็ตอนนี้ก็อยู่กับเกม Holo X Break นะครับ ก็ซึ่งแขกรับเชิญ ไม่ใช่ใครแต่เราจะเรียกนายว่าอะไรดีอะ
เอาชื่อ
ว่าจะ
ช่องตามยูทูบก็ได้
เอาชื่อช่อง YouTube เลยก็ได้ ชื่ออะไรนะ
หลอดนี้ก็ได้ไง
Lord Everdie อ๋อโอเค ช่องเขาชื่อ Lord Everdie ด้วยนะ เรียกท่านหลอดแล้วกัน
ชื่อเหมือนจริง
เรียกว่าท่านหลอดแล้วกันนะ ง่ายๆ easy เลย <laughs> Let's go
เอาใคร
มันเลือกตัวซ้ำได้ใช่ไหม <laughs>
อืม
ลองแกล้งเลือกตัวซ้ำดิ ได้ไหม เอาได้ด้วย
ออก
แต่เราขอเปลี่ยนตัวดีกว่า เราจะเอาตัวไหนดี น้องตัวนี้โกงนะ เนเน่อะ
ชื่อเออฮิวตลอด
เนเน่ฮิวตลอดเลยอ่ะ ถ้าเป็นโหมดในต่อสู้อ่ะนี่ได้เปรียบเลยนะ โหมดต่อสู้แข่งกันอ่ะ
รู้ไหมว่า normal mode นี่ใช้แต่ลามี่
ฮะ ใช้แต่รามี่เลยเหรอ รามี่มันเล่นยากอ่ะ
ใช่ ไม่ยากจริง
ตัวไหนเล่นยากสุดก็คือตัวนี้แหละมั้ง ตัวนี้มัน โยนไอ้อะไรนะขวดยามันไม่แน่ใจ ตัวนี้น่าจะไม่ยาก
โอสั่งง่ายอยู่
ไม่แน่ใจว่าตัวไหนยากอ่ะ
อืม
ตัวตีใกล้น่าจะเล่นยากกว่า
เฮ้ย อ่ะ
เอาตัวนี้ดีกว่า แง่ <laughs> Story Mode หรือ Hard Mode มันจะมีโหมดปกติ Story Mode กับ
อาร์
Hard Mode
อาร์ตโหมดคือถ้าไปสู้แล้วแบบ ถ้าแพ้ก็คือไปเริ่มการ หนึ่งใหม่เลยอ่ะ
จริง
1-1
จริงอ่ะ เอา story mode ไหมนะ ถ้าจะ story mode ก็ได้อยู่นะ
โอเค
กล้าเวลา hard mode อ่ะ ผมไม่เอาอ่ะ
ฮาร์ดโหมดเคยผ่านแล้ว
ไม่น่าไหว ฮะ
hard mode เคยผ่านแล้ว
hard mode เคยผ่านป่ะสรุป
achievement ก็มีให้บอกอยู่ ผ่านไม่ผ่าน
ยากอ่ะไม่กล้าเลือก hard mode เลยนะเนี่ย มันไม่มี continue ต่อเหรอถ้าเกิดอ๋อมันบอกว่า no continue ไม่มีต่อด้วย
ก็คือถ้าเล่นก็คือไอ้นั่นอะ
ยากอะ
เริ่มใหม่
ไม่กล้าเลือกตัวนี้เลยอะ <laughs> ถ้าจะเล่นต้องเล่นเนเน่แล้วล่ะ เอาไงดีอะ
เรานึกว่าผ่านรอบเดียวเลยนะ hard mode แล้วก็ไม่เชื่อว่าจะผ่านนะ พอจะทำคลิปไปลงก็ ไม่ผ่าน
ไม่เอาอะอย่าไม่เอาไม่เอาเอา story mode นี่แหละ เดี๋ยวค่อยมาเล่นค่อยเล่น hard mode ทีหลังแล้วกัน อ๋อมันกดชาร์จยิงไม่ได้ ปกติถ้าเพิ่มเลเวลก่อนมันจะ กดชาร์จยิงได้ ใช่ไหม
ใช่
เนี่ย อืมหลบได้
แต่ hard mode นี่ skill เราจะครบเลยนะ
อืม เราไม่ได้เก่งเรื่องของด้วยอะดิว่าของ อะไรมันมีมันความสามารถอะไรได้บ้างอะ
มันต้องอ่านเลย
เนี่ยของมาแล้ว ใช้ของยังไงนะลืมไปแล้วอ้อกดไอ สวัสดีมารินในซื้อ ไปเลยไปไกลๆไปนู่น
ไอ้ก้อนหินหลายลูกมันใช้ดีมากเลย
นั่นเหรอ คือมุมกล้อง ไม่คือแบบว่าถ้าเกิดเราเดินห่างกันอ่ะคือแบบเราจะไม่เห็นมุมอีกคนนึงไง ตัดยิงปิ้ว อ๋อ ปิ้ว อะไรอ่ะ ขอแล้วกัน ไม่ใส่กรอจริงเหรอ เฮ้ย
นี่แหละ
แปะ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 
ไอ้กาเขียวมันคิวได้ด้วย
ใช่กระเขียนมันเพิ่มชีวิตได้ ปิ้ว ไปติดไฟเลยตุ้ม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  นอน เอาไป มันฮิวให้เพื่อนได้นะ บัตรพวกเนี้ย ฮิวให้ตัวนี้ได้ด้วย กด emote ทำไม กด emote ทำไมก่อน
อืม
ให้ F2 ก็กด emote ได้นะ F1 นี่ไง F1 F2 กดได้นะ
ชีวิตตัวใช่ไหม แต่มันแค่เพิ่มแค่เค เดี๋ยว
กดโอเคเกมมาก่อน
น่าจะลืมปรับปุ่มนี้ ลืมปรับปุ่มใช้สกิล แต่ก็ไม่เป็นไร
โอ้ยเอาผิดด้าน <laughs> เอาจังเถอะ เพลงมันดูชิลมากเลย อะไรอ่ะ อ๋อเราเก็บของไม่ได้ เดี๋ยวนะมันเปลี่ยนของยังไงนะลืมไปละ เราต้องใช้ของให้หมดก่อน
เดี๋ยวค่อนข้างมากเลย
ปิ้ว ปาบาดให้ ปิ้ว ปาบาดให้น้อง ตัวประกันใช่ไหม ตายจะตายแล้ว เก็บเงินก่อนเอาไว้อัพของ
ใช่
คิวให้เพื่อนเลย
น่าจะลืมตั้งมาอีกด้วย
เออ ดูนิ่งๆกันนั้นโอเค อันนี้อะไรอ่ะ เก็บมาเลย
น่าจะไม่ติดสตันไม่รู้ แล้วตอนฟินไม่แน่ใจ
แมว อะไรบ้างวะเนี่ย เพิ่ม damage เดี๋ยวนะ อันนี้มันหมายความว่าไงอ่ะ 33% ในการ heal เหรอ
ใช่
แต่อันไหนดีสุดอะระหว่าง 20% ให้โจมตี 20%
ขอเอาระเบิดไฟยักษ์ไป
คิดว่าอันไหนดีสุดอะ
โจมตีปกติ
โจมตีปกติมัน 20%
20% ฮิลลิ่งกับ รีไวท์
นั่นตัวนี้มันทำ
เร็วขึ้นกับ
damage หรือเปล่า
เร็ว เป็น มันได้อยู่
เก็บไว้ก่อนแล้วกัน ไป เดี๋ยวอันนี้คืออะไรอ่ะ โอเค ธรรมดา ไม่มีอะไร
ยาไทย
<laughs> อันไหนธรรมดา
เอาพิตี้ก็ไม่อยู่
ธรรมดานี่ไม่ได้ช่วยอะไรเลย เอา อืม ปิ้ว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  บอลแล้วนี่ รอ4 วิด้วยนะ ปิ้วปิ้วปิ้ว
เดินไม่เต็ม
แล้วเวลคือแบบ
จะรอดไหมเนี่ย
เวลอย่างน้อยเลยแต่ละคน อ่ะ ทำให้ติดไฟก่อนแล้วกัน โอเค
อุ้ยเดอะโฮ นะ
โอ้ กดแดดไปได้ โอ้ยกดแดดไม่ทัน โอเคเราได้อยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้อะไร เออ
เลเซอร์ไง
เกือบแล้ว โอ้โหหลบถอยหลังเฉย ปึ้ง ติดไฟไป เอออันนี้อะไรอ่ะ
ต้องหลบระเบิด สองคนนี้ดีกว่า
ทำไมโดนแต่ตลอด oh no หลบก่อนจึ๊บโอเค อยู่ไหนวะเนี่ย
นั่นสิ
ติดไฟ โอเคเราได้อยู่ หลบได้อยู่ปิ้วปิ้ว โอเค
ผมมีประตู
อ๋อ
โอ้โห
รอดได้ไงวะเนี่ย อะไรอ่ะ
ดัสโบ นี่ ทาร์เก็ต ใครจะใส่
ของเรามันไอ้นี่มันดีแล้วอ่ะไอ้มันบอกว่า heal HP every time
ขอแล้วกัน
ของเราดีแล้วอ่ะอันนี้ธรรมดา ไม
เฮ้ยไม่เป็นไรนะ
่ ไม่แต่ของทองมันดีนะถ้าเกิดมันธรรมดามันไม่มี
เดี๋ยว
แต่มันไม่มีสถานะอะไรเลยอ่ะ เก็บมาก่อนก็ได้
อาร์ตี้คน
เก็บมาก่อนไป เอาไว้ใช้เป็นประโยชน์